สวัสดีชาว Katekyō HITMAN HITMAN REBORN นะครับ ผม Karot นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้ของเบลฟากอร์10 ปีข้างหน้านะครับ ในสุดก็มาแล้ว แล้วมันก็เป็นการ fix ว่าเราต้องใช้หอยในการเติม ถึงจะได้ไม่สามารถดองได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ วันนี้มาเบลคลันวันนี้จะสุ่มแล้วมาเริ่มคลิกแรก1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน มันอยู่ที่4 ล้านใช่ไหมไม่ถึง5 ล้าน เสียงนกเข้าเสียงนกเข้าโอเค ต่อไป คุโรต่อไปฟกอเอ้ยเบลฟกอคนละเบลกันอีหนู หลอนเลยครับงานนี้ <laughs> ต่อไป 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 โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ rate นี้ไม่ใช่แน่นอนครับไม่ใช่เบลฟกอที่เราต้องการสุ่มไปอีก10 ครั้งลุยปฏิบัติ2 ล้าน3 ล้านเกลืออีกแล้วนะงานนี้ แต่ว่ามันอาจจะลุ้นอะไรได้หรือเปล่านะ1 2 3ได้ยามาโตะอะไรเนี่ยผิดตู้ป่ะหนู เดี๋ยวคือรันไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับโอเคลุย โหงานคืนนี้ขอให้บอก ขอให้บอก โห โอ้โหมาทิ้งวะเนี่ยโอ้โหได้กล่องปุริเอามาทำไม โอเคสุ่มต่ออีก10 ครั้งลุยปฏิบัติ2 3 4 5โอ้โหไม่ถึง6อีกแล้วอ่ะน่าจะถึง10นะถ้าถึง10อาจจะได้อันนี้มันได้แค่5เกลือโอ้ย มาหลอกให้ดีใจทำไมคุณเบล มาชี้ฮ่าฮ่ามา ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ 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 อย่าใบดิสเน่มันไม่ใช่แล้วนะ โอ้โหเกลือมากๆเลยแล้วก็สุ่มไปทีเผลอจังหวะนี้ล้าน2 ล้าน3 ล้าน เราจะได้มาสุ่มรีวิวไหมล่ะเนี่ย1 2 3อะไรออกมา ไม่ใช่ของที่เราต้องการชัวร์นั่นไงว่าละ ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ โอ้โห มาแล้วแต่เป็นรันมิวจิมาทำไม เราจะเอาไปประกอบ10 ปีโอ้ rate ออกยากมากเลยนะ ไม่ได้สุ่มนานจัด โอ้โห rate ยังคง คงเดิมความเกลือนะไปลุยต่อ พิษไปหนึ่งโอ้โหอันนี้คือไม่ถึง M ไม่ถึงล้าน แต่ ล้านเดียว โอ้โห เกลือมากๆเลยนะ งานนี้ สงสัยอดรีวิวให้คนดูแน่เลยเกลือ เกลือ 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 โอ้โหเกลือบ่อยเกินเบลออกมาอีกแล้วคนละเบลออกมา10 ปีสิลูก ลูกเบลจ๋า นี่คือคำสั่งของเบียร์คุรันนะเฮ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นศัตรูกันนี่หว่า <laughs> 7 ล้านงานนี้ขึ้น7 ล้านแล้วว่าไง ใบแรก ก่อนยิงน้ำแข็งใบสองไม่ใช่เบลมาอีกแล้วครับแต่คนละเบลอีกแล้ว ถ้าเป็นบาจิวก็คงจะดีนะเพราะบาจิวยังทำไม่ตันโอเคลุยต่อ เกลืออีกแล้วครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ และนี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยสักอัน โอเคลุยต่อ3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน5 ล้านอีกแล้วเหรอ มันจะมีแบบพุบออกมาให้เราตกใจบ้างไหม1 2เกลือ3ก็เกลือโอ้โหออกมาอะไรนี้4เพราะตอนนี้เราไม่สามารถสุ่มฟรีได้แล้วนะประตูนี้ ไป เกลืออีกแล้ว มาหน่อย มาหน่อยโหนี่คือเรทปกติของเกม กาชานะ อีกครั้งเนี่ย จะได้รีวิวหรือเปล่าเนาะเบลฟากอคุง คุง คุงคุง คุง โอ้โห เกมมากถ้าจะให้ผมไปเติมเอา <laughs> หมดกับทันจิโร่ไปเยอะว่ะเพื่อนเราไม่เอาละ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิ อีกกี่ครั้งโอ้โหเปลือกหอยไม่พอเรียบร้อยครับโดนไปที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอะไรอะ โอเคตอนนี้เราสามารถแลกได้ เศษเบฟกอร์10 ปีข้างหน้า หน้างี้ โอ้โห ถ้าเราจะสุ่มต่อ การันตีได้ เราสามารถ เติม <laughs> แรก ทดลองเล่น อ๋อมีทดลองเล่น โอ้โหนี่เหรอ เฮ้ยเท่ดีว่ะ ฟิวฟิวฟิว แล้ว skill พิเศษล่ะ โอ้โหกระโดด อันนี้ skill หนึ่งคืออะไรเอ่ย dash ก่อน skill พิเศษคืออะไรข้างๆเนี่ยแหละ อ๋อ จิ้วออกไปข้างหน้า skill สอง ปัดวงกว้าง skill สามอ๋อเรียกมีดออกมาเป็นพันเล่ม แกเป็นคนชอบโกหกใช่ไหมมุคุโร่ ความจริงในเรื่องโกหกและเรื่องความจบ โกหกในความจริงจบอะไรล่ะโอ้โคตรแรง โอเคครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับว่าสุ่มแล้วมันเกลือนะ มีใครอยากได้ก็ต้องไปเติมเพิ่มนะผมว่า rate มันออกยากทุกคนแหละน่าจะ fix <laughs> อาจจะ fix ก็ได้นะมีใครได้ก่อน80ใบก็ลองเม้นได้นะครับผมงานนี้ไปละบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับ